สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะได้นำหนังสือเกี่ยวกับอาหารมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักอีกเล่มหนึ่งนะครับ มีชื่อหนังสือว่าข้าวผัดนะครับ เป็นอาหารชุดสุขภาพจากสำนักพิมพ์แสงแดด ครับ หนังสือเล่มนี้มีขนาด 22 คูณ 19.5 เซนติเมตรและมีจำนวนหน้า 133 หน้านะครับ หน้าปกก็เป็นภาพข้าวผัด 1 จานนะครับ น่าจะเป็นรวมมิตรนะ เปิดมาด้านในก็จะมีเขียนว่า ข้าวเป็นธัญพืชที่อุดมสมบูรณ์ด้วยสารอาหารต่างๆที่ร่างกายต้องการ มีทั้งคาร์โบไฮเดรตอันเป็นแหล่งพลังงาน มีโปรตีนบำรุงร่างกายและยังมีวิตามินเกลือแร่นานาชนิดที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย เพื่อให้ชีวิตอยู่ได้อย่างผาสุก เส้นใยข้าวมีส่วนช่วยลดการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ความดันโลหิตสูงและมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วย จะกินอาหารประเภทแป้งทั้งที เรามากินข้าวแทนดีกว่า และถ้าจะให้ดีเยี่ยมยอดก็ต้องกินข้าวกล้อง ครับ หนังสือเล่มนี้ ด้านใน มีข้อมูลทางบรรณานุกรมของหอสมุดแห่งชาตินะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารและการปรุง สงวนลิขสิทธิ์โดยบริษัทสำนักพิมพ์แสงแดดจำกัด ครับ เจ้าของและจัดจำหน่ายโดยบริษัท สำนักพิมพ์แสงแดดจำกัด ในส่วนของคำนำนะครับ คำนำบอกว่า ความสุขของชีวิตที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือการกิน กินอย่างไรจึงจะสุขทั้งใจและกาย ก็ต้องหันมากินอาหารเพื่อสุขภาพกัน ข้าวผัดได้ชื่อว่าเป็นอาหารจานเดียวที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบส่วน ข้าวผัดรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะวัยเด็กวัยรุ่นและวัยหนุ่มสาว เพราะนอกจากข้าวผัดจะให้พลังงานที่ดีแล้ว ข้าวผัดยังมีวิตามินเกลือแร่ครบส่วน ข้าวผัดเป็นอาหารที่ทำง่ายรวดเร็วอร่อย และมีคุณค่าครบถ้วน จึงเหมาะสำหรับทุกๆคนในบ้าน สำนักพิมพ์แสงแดดได้ผลิตชุดหนังสือเพื่อต้อนรับปีใหม่ 2537 ด้วยความอร่อยปากส่งผลดีต่อสุขภาพกาย ด้วยหนังสืออาหารชุดสุขภาพนะครับ ก็จะมีข้าวผัด เมี่ยงยำไข่อร่อยเห็ดอร่อยปลาอร่อย แล้วก็บอกว่าอย่าลืมเก็บหนังสืออาหารชุดสุขภาพให้ครบทั้ง 5 เล่ม เป็นของขวัญให้กับคุณเองและให้กับผู้ที่คุณรักและนับถือ ก็ลงท้ายว่าสำนักพิมพ์แสงแดดกันยายน 2536 ครับ ต่อไปในหน้าสารบัญ นะครับ ก็จะเริ่มด้วยคุณค่าและความสำคัญของข้าวกับคนไทย แล้วมีรายการข้าวผัด นะครับจำนวนมากถึง 60 เมนูเลยทีเดียว ครับ ซึ่งผมก็จะลองอ่านให้ฟังคร่าวๆดูนะครับ เช่นมีข้าวผัดหมู ข้าวผัดเนื้อเค็ม ข้าวผัดซอสแดง ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดหอยลาย ข้าวผัดหมูบะช่อ ข้าวผัดทะเลรวม ข้าวผัดกุนเชียง ข้าวผัดผักกาดดอง ข้าวผัดปลากระป๋อง ข้าวผัดผักคะน้า ข้าวผัดเมล็ดบัว ข้าวผัดเกาลัด ข้าวผัดไข่ห่อ ข้าวผัดปู ข้าวผัดสับปะรดผงกะหรี่ ข้าวผัดแหนม ข้าวผัดหมูซีอิ๊ว ข้าวผัดหน่อไม้ ข้าวผัดหมูย่าง ข้าวผัดหอยแมลงภู่ ข้าวผัดหมูยอทอด ข้าวผัดเต้าหู้ยี้ ข้าวผัดเต้าเจี้ยว ข้าวผัดลิ้นจี่ ข้าวผัดม้วนไข่สาหร่ายทะเล แล้วก็อีกจำนวนมากนะครับ คราวนี้ผมก็จะอ่านในส่วนของที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ สรุปคุณค่าความสำคัญของข้าว แล้วเดี๋ยวพอถึงเมนูต่างๆที่ผมจะเลือกมาสักส่วนหนึ่งเท่านั้น นะครับ เพราะนั้นก็จะเริ่มด้วยเรื่องของ คุณค่าและความสำคัญของข้าวคนกับคนไทย ซึ่งผมเห็นว่ามีประโยชน์มากก็จะพยายามอ่านให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยที่ไม่ให้มีเวลามากเกินไป คนไทยเรามีความผูกพันกับข้าวมาช้านานนับเป็นพันๆปี เรารับประทานข้าวเป็นอาหารหลักของชีวิตประจำวัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีการทำนาปลูกข้าวเป็นพืชหลัก ทั้งยังส่งข้าวเป็นสินค้าออกที่สำคัญ ของประเทศมาช้านาน เมื่อคนไทยผูกพันกับข้าวเช่นนี้ พิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับข้าวจึงมีมาก เราจะมีเทพีแห่งข้าวที่เราเรียกว่า พระแม่โพสพเป็นที่เคารพสักการะของชาวนาในประเทศไทยโดยทั่วไป เรามักจะถือกันว่าพระแม่โพสพเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่ง จึงมีพิธีกรรมต่างๆขึ้นเพื่อบูชาพระแม่โพสพ เช่น เมื่อเริ่มทำนา หลังจากหว่านดำมาได้สัก 3-4 เดือน ต้นข้าวออกรวงและเริ่มมีเมล็ดข้าว ซึ่งโดยทั่วไปเราจะเรียกว่าข้าวตั้งท้อง ก็จะมีพิธีรับขวัญข้าวตั้งท้อง เชิญพระแม่โพสพให้มารับเครื่องเซ่นไหว้ ซึ่งจะมีขนมต้มแดงต้มขาวกล้วยสุก1หวี มะพร้าวอ่อน1ลูกส้ม1ผล ใส่ถาดหรือกระทงที่มีธงแดงธงขาว1คู่ปักมาด้วย บางบ้านจะมีหมากพลูยาสูบกล้วยอ้อย หรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว บางแห่งจะมีหวีกระจก แป้งน้ำหอมสบายใส่มาด้วย พิธีการเหล่านี้แสดงให้เห็นความผูกพันของคนไทยกับข้าวมาโดยตลอด ซึ่งถ้าจะกล่าวถึงพิธีกรรมพื้นบ้านที่เกี่ยวข้องกับข้าวหรือพระแม่โพสพทั้งปีแล้ว ก็จะมีดังนี้ เดือน 7 หลังจากไถนาเพื่อเตรียมดินแล้วก็จะมีพิธีแรกนาหว่าน เดือน 9 จะมีพิธีบุญข้าวประดับดิน เดือน 10 พิธีบุญข้าวสาก เดือน 11 พิธีทำขวัญข้าวตั้งท้อง เดือน 12 พิธีแห่ข้าวพันถ้วย เดือนอ้ายพิธีทำบุญลาน เดือนยี่ พิธีบุญคุ้มข้าวใหญ่ พิธีบุญคูณลาน เดือน 3 พิธีบุญข้าวจี่ พิธีทำบุญขวัญยุ้ง เดือน 4 พิธีแรกตักข้าวเปลือกออกจากยุ้ง เดือน 5 พิธีสลากกระพัดข้าวเหนียว พิธีเหล่านี้บางพิธียังคงอยู่ แต่บางพิธีก็สูญหายไปตามกาลเวลา และตามเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทต่อการทำนามากขึ้น การเคารพนับถือพระแม่โพสพนั้น แม้ในชีวิตประจำวันยังพบได้โดยเฉพาะในสมัยก่อน นั่นคือเมื่อรับประทานข้าวเสร็จ พ่อแม่จะสอนให้ลูกยกมือไหว้ ขอบคุณพระแม่โพสพที่ให้ข้าวมาหล่อเลี้ยงชีวิตเรา ซึ่งปัจจุบันความเชื่อนี้ก็จางหายไปมากแล้ว มีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สองนั้น โรงไฟฟ้าวัดเลียบเกิดขาดเชื้อเพลิง จึงใช้ข้าวเปลือกซึ่งมีมากมาเผาเป็นเชื้อเพลิงแทนแกลบ แต่ก็เกิดเหตุขัดข้องขึ้น จนต้องทำพิธีตั้งศาลเซ่นไหว้พระแม่โพสพเพื่อขออนุญาต แล้วอัญเชิญพระแม่โพสพออกจากข้าว ขึ้นไปสิงสถิตที่ศาลเสียก่อน เหตุขัดข้องก็มลายหายไป นอกจากเรื่องของประเพณีความเชื่อหรือเรื่องเล่าอ้างดังกล่าวแล้ว ข้าวยังถูกนำมาเป็นสุภาษิตหรือคำเปรียบเทียบในแง่มุมต่างๆ เช่น ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสาร อดข้าวดอกนะเจ้าชีวาวาย บ่ตายดอกแม้อดเสน่หา ตำข้าวสารกรอกหม้อ ข้าวใหม่ปลามัน ข้าวแดงแกงร้อน ข้าวยากหมากแพง ข้านอกเจ้า ข้าวนอกหม้อ ก้นถึงฟาก ปากถึงหม้อ และอื่นๆ ข้าวในแง่มุมของสังคมวัฒนธรรมไทยจึงยังคงสะท้อนภาพความเป็นไทย ที่รับประทานข้าวเป็นอาหารหลักตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ข้าวไม่ได้มีเพียงข้าวเจ้าอย่างเดียว ข้าวมีชนิดหรือพันธุ์ต่างๆมากมาย ซึ่งมีคุณค่าทางอาหาร มีความใกล้เคียงกัน ส่วนความนิยมในการรับประทานก็ขึ้นกับท้องถิ่น เช่นภาคเหนือและอีสาน จะนิยมรับประทานข้าวเหนียว ขณะที่ภาคกลางและภาคใต้จะนิยมรับประทานข้าวเจ้ามากกว่า ต่อไปในหน้า 9 นะครับ ชนิดของข้าวลักษณะเฉพาะตัว ข้าวกล้องคือข้าวที่ผ่านการกระเทาะเปลือกออก ซึ่งจะยังคงมีจมูกข้าวและรำข้าวติดอยู่ และเป็นส่วนที่ให้คุณค่าทางโภชนาการมากที่สุด ข้าวสารคือข้าวที่ผ่านการกระเทาะเปลือกออก แล้วนำไปสีให้ขาว จะเหลือข้าวที่นุ่ม แต่วิตามินและเกลือแร่หลายชนิดสูญเสียไปกับรำข้าวที่สีออกไป ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจะมีสีขาวขุ่นเมล็ดเปราะหักง่าย แต่เมื่อผ่านการหุงต้มแล้วเมล็ดจะใสเหนียวเกาะตัวกันดี เวลาหุงมักไม่ขึ้นหม้อ ข้าวกระยาทิพย์คือข้าวที่นำมาขัดสีจนขาวเพื่อให้ข้าวหุงขึ้นหม้อ และอ่อนนุ่มชวนรับประทาน ซึ่งจะทำให้สูญเสียคุณค่าทางอาหารไป แล้วนำมาผสมกับวิตามินเกลือแร่เพื่อชดเชยวิตามินเกลือแร่ที่สูญเสียไป ข้าวกระยาทิพย์มักจะเพิ่ม วิตามิน B1 วิตามิน B2 ไนอาซินและเหล็ก ฉะนั้นหากหุงข้าวกระยาทิพย์ไม่ควรล้างข้าวมาก เพราะจะทำให้วิตามินที่ผสมสูญเสียไปกับน้ำ ในแง่ของพันธุ์ข้าว ข้าวหอมมะลิเป็นข้าวพันธุ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงในคนไทย มีกลิ่นหอมเนื้อนุ่ม แต่เมื่อเก็บไว้นานๆข้าวก็จะแข็งและหายหอมได้เช่นกัน ทั้งนี้เพราะ Essential Oil ซึ่งทำให้ความหอมระเหยออกไป ข้าวมันปู เป็นข้าวสารอีกพันธุ์หนึ่งที่มีทางสีแดงๆในเมล็ด ข้าวมันปูจะมีวิตามิน A สูงกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆ เป็นข้าวที่มีกลิ่นและรสดี ในบรรดาข้าวชนิดต่างๆที่กล่าวมานี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องสุขภาพกันแล้ว ข้าวกล้องจะถูกกล่าวถึงมากที่สุด ครับ ต่อไปก็จะมีพูดถึงเรื่อง รำข้าวมีอะไรดีบ้างนะครับหุงข้าวมีอะไร แล้วก็วิธี หุงข้าวชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการรักษาโรคด้วยข้าวของคนโบราณ ครับอันนี้อ่านสักนิดนึงก็จะดีนะครับ หนังสือบอกว่าคนโบราณนั้นหากมีลูกหลานเป็นโรคปากนกกระจอก ท่านจะใช้น้ำข้าวทาบริเวณแผล แผลจะค่อยๆหายไป หญิงที่แพ้ท้องท่านจะให้ดื่มน้ำข้าวตอนเช้า จะช่วยทุเลาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ทั้งนี้เพราะน้ำข้าวมีวิตามิน B จะช่วยลดอาการแพ้ท้องได้ คนจีนจะใช้ข้าวกล้องต้มเป็นข้าวต้มรับประทานแก้โรคเหน็บชา หากเด็กเป็นกลากน้ำนมจะใช้น้ำข้าวทาบริเวณที่เป็น กลากน้ำนมจะหายได้ หากยางขนุนติดมือล้างไม่ออก ให้ใช้มือถูกับข้าวสาร ยางขนุนจะหลุดออกได้ เมื่อเกิดล้มหัวโนในวันที่สองให้เอาข้าวอุ่นๆประคบจะช่วยให้หายเร็วขึ้น นะครับ อันนี้ก็จะ หมดในส่วนแรก ต่อไปก็จะเป็นเมนูต่างๆแล้วนะครับ ผมก็จะ อ่านในส่วนของเครื่องปรุงและวิธีทำนะครับ ส่วนจำนวนสัดส่วนต่างๆก็อาจจะไม่ได้อ่านนะครับซึ่งอาจจะยาวไปแล้วก็สัดส่วนอาจจะไม่ได้ตรงตามนี้เสมอไปนะครับ ก็จะอ่าน เร็วๆสักนิดนึงนะครับ เริ่มจากข้าวผัดหมูครับ มีเครื่องปรุงก็ประกอบด้วยข้าวสวย เนื้อหมูหั่นชิ้นพอคำไข่ไก่หรือไข่เป็ด มะเขือเทศ หั่นเสี้ยว หอมใหญ่หั่นเสี้ยวต้นหอมซอย กระเทียมสับน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวน้ำมัน วิธีทำก็คือ 1. ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่กระเทียมเจียวพอหอม ใส่หมูผัดพอสุก ต่อยไข่ใส่ ผัดยีให้กระจาย สักครู่ใส่มะเขือเทศหอมใหญ่ ผัดสักครู่ ใส่ข้าว ผัดเคล้าให้เข้ากัน 2. ปรุงรสด้วยน้ำตาลซีอิ๊วขาวผัดให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมซอย ผัดพอทั่วปิดไฟยกลง 3. ตักใส่จาน รับประทานกับต้นหอมแตงกวา เสิร์ฟพร้อมมะนาวนะฟังดูแล้วน่าอร่อยมากเลยครับ เมนูต่อไปเป็นข้าวผัดกุนเชียง เครื่องปรุงมีข้าวสวยกุนเชียงทอดหั่นแว่นเฉียง หมูหยอง พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอย กระเทียมสับน้ำตาลทราย ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมัน วิธีทำ 1. ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่กระเทียม เจียวให้หอม ใส่ข้าว หมูหยอง ในวงเล็บแบ่งไว้โรยหน้าเล็กน้อย กุนเชียง ในวงเล็บก็แบ่งไว้แต่งหน้าเล็กน้อย ผัดพอทั่ว 2. ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว ผัดให้เข้ากันดีปิดไฟ 3. ตักใส่จาน โรยหน้าด้วยหมูหยองกุนเชียง พริกชี้ฟ้าแดง รับประทานกับแตงกวา ต้นหอม แล้วเสิร์ฟ ข้าวผัดผักกาดดอง เครื่องปรุงมีข้าวสวยผักกาดดองกระป๋อง อกไก่หั่นชิ้นพอคำ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอย กระเทียมสับน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย และน้ำมัน วิธีทำ 1 เทน้ำผักกาดดองทิ้ง หั่นผักกาดดองเป็นชิ้นยาวพักไว้ 2. ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่กระเทียม เจียวให้หอม ใส่ไก่ผัดพอทั่วใส่ผักกาดดองผัดให้เข้ากัน 3. ปรุงรสด้วยน้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ผัดให้เข้ากันไก่สุก ใส่ข้าวผัดให้ทั่ว ใส่พริกชี้ฟ้า ผัดเคล้าให้เข้ากันดีปิดไฟ 4. ตักใส่จานแต่งด้วยผักชีเด็ดเป็นใบ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอยเสิร์ฟ ต่อไปเป็นข้าวผัดปู เครื่องปรุงมีข้าวสวยเนื้อปูนึ่งสุกไข่ไก่ ต้นหอมซอย กระเทียมสับพริกไทยป่นน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวน้ำมัน วิธีทำก็คือ 1. ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่กระเทียม เจียวพอหอมใส่ไข่ผัดยีให้กระจาย พอไข่สุกใส่ข้าวผัดพอทั่ว ใส่เนื้อปู ในวงเล็บแบ่งไว้โรยหน้าเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันดี 2. ปรุงรสด้วยพริกไทยน้ำตาลซีอิ๊วขาว ผัดให้เข้ากันปิดไฟยกลง 3. ตักใส่จาน โรยเนื้อปู ต้นหอมซอย แต่งด้วยผักชีรับประทานกับต้นหอมแตงกวา เสิร์ฟพร้อมมะนาว พริกน้ำปลา ข้าวผัดแหนม เครื่องปรุง ข้าวสวย แหนมหั่นหอมใหญ่หั่น ไข่เจียวหั่นฝอย ถั่วลิสงทอดน้ำตาลทรายน้ำปลาน้ำมัน วิธีทำ 1 ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่แหนมหอมใหญ่ ผัดพอสุก ใส่ข้าว ผัดต่อจนสุกเข้ากันดี 2. ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลา ผัดให้เข้ากันดีปิดไฟ 3. ตักใส่จาน โรยถั่วลิสงไข่เจียวหั่นฝอย รับประทานกับขิงอ่อน ต้นหอมพริกขี้หนู แต่งด้วยผักชีเด็ดเป็นใบ เสิร์ฟ ข้าวผัดเต้าเจี้ยว เครื่องปรุงมีข้าวสวยเต้าเจี้ยว หมูบด ไข่เจียวหั่นฝอย หอมแดงซอย กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมัน วิธีทำ 1. ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟร้อน ใส่หอมแดง ในวงเล็บแบ่งไว้โรยหน้าเล็กน้อย กระเทียมเจียวพอหอม ใส่หมูผัดพอสุก ใส่เต้าเจี้ยวผัดให้เข้ากัน 2. ใส่ข้าวผัดพอทั่ว ปรุงรสด้วยน้ำตาลซีอิ๊วขาว ผัดให้เข้ากัน ใส่ไข่เจียวผัดพอทั่วปิดไฟยกลง 3. ตักใส่จาน โรยหอมแดงซอยที่เหลือ แต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดง รับประทานกับแตงกวา ต้นหอม เสิร์ฟ ข้าวผัดกุ้งแห้ง ไข่แดง เครื่องปรุงมีข้าวสวยกุ้งแห้ง ไข่เค็มเฉพาะไข่แดงหั่น ต้นหอมหั่นท่อน กระเทียมสับน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวน้ำมัน วิธีทำ 1. ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟร้อน ใส่กระเทียมเจียวพอหอม ใส่กุ้งแห้ง ผัดให้สุกเหลืองใส่ไข่แดง ผัดพอสุก ใส่ข้าว ผัดให้เข้ากัน 2. ปรุงรสด้วยน้ำตาลซีอิ๊วขาวผัดให้เข้ากันดี ใส่ต้นหอมผัดพอทั่วปิดไฟ 3. ตักใส่จานแต่งด้วยผักชี พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอยเสิร์ฟพร้อมมะนาว เมนูต่อไปเป็นข้าวผัดคะน้าปลาเค็ม เครื่องปรุงมีข้าวสวย ปลาเค็มทอดฉีกเป็นชิ้นเล็ก แบ่งชิ้นใหญ่ไว้ ผักคะน้าเฉพาะก้านกระเทียมสับ กระเทียมแกะเป็นกลีบน้ำตาลทรายซอสปรุงรสน้ำมัน วิธีทำ 1 ล้างคะน้าให้สะอาดหั่นเป็นท่อนพักไว้ 2. ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่กระเทียมสับเจียวให้หอม ใส่คะน้าผัดสักครู่ ใส่ปลาเค็ม กระเทียมแกะกลีบ ผัดพอเข้ากันใส่ข้าวผัดต่อให้เครื่องเข้ากันดี 3. ปรุงรสด้วยน้ำตาลซอสปรุงรสผัดให้เข้ากันปิดไฟ 4. ตักใส่จานวางปลาเค็มไว้ข้างจาน รับประทานกับแตงกวาต้นหอมพริกขี้หนูซอย มะนาวเสิร์ฟ เมนูข้าวผัดหัวไชโป๊ เครื่องปรุง ข้าวสวย หัวไชโป๊หั่นชิ้นเล็กไข่ไก่ กระเทียมสับน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมัน วิธีทำ 1 ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่กระเทียมเจียวพอหอม ใส่หัวไชโป๊ ผัดพอร้อนทั่ว ต่อยไข่ใส่ผัดยีให้กระจาย พอไข่สุกใส่ข้าวผัดเคล้าให้เข้ากัน 2. ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาวผัดให้เข้ากันปิดไฟ 3. ตักใส่จาน แต่งด้วยผักชีเด็ดเป็นใบ พริกชี้ฟ้าแดงหั่น รับประทานกับแตงกวาต้นหอมเสิร์ฟ ข้าวผัดมันกุ้ง เครื่องปรุง ข้าวสวย มันกุ้ง กุ้งชีแห้หรือกุ้งกุลาดำ รากผักชีกระเทียม พริกไทยโขลกรวมกัน น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมัน น้ำมันสำหรับทอด วิธีทำ 1 ล้างกุ้งให้สะอาด ปอกเปลือกเด็ดหัวเด็ดหาง ผ่าหลังชักเส้นดำออก หั่นหยาบ2ตัว ที่เหลือปอกเปลือกไว้หัวไว้หาง ผ่าหลังชักเส้นดำออกทอดให้สุกพักไว้ 2. ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่กระเทียม รากผักชี พริกไทยโขลกผัดให้หอม ใส่มันกุ้ง ผัดเคล้าให้เข้ากันดี ใส่กุ้งสับผัดให้กุ้งสุก 3. ใส่ข้าวผัดพอทั่ว ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลา ผัดให้เข้ากันปิดไฟยกลง 4. ตักใส่จานวางกุ้งทอดบนข้าวผัด รับประทานกับต้นหอมแตงกวา ครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวสักหน่อยหนึ่งแต่เห็นว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดได้ อ่าน เครื่องปรุงและวิธีทำไว้บ้างนะครับ ต่อมาในปกหลังแล้วนะครับ ปกหลังก็ มีภาพข้าวผัดอีกหนึ่งจาน แล้วก็ มีข้อความว่า ข้าวผัดเป็นอาหารจานเดียวที่สามารถทำให้มีคุณค่าทางอาหารครบส่วนได้ เพราะข้าวผัดมีทั้งผักเนื้อสัตว์ รวมทั้งรสชาติอาหารที่ปรับปรุง แต่งให้สามารถเข้ากับรสนิยมของแต่ละคน ดังนั้นข้าวผัดจึงเป็นที่นิยม ทั้งรับประทานคนเดียว ทำรับประทานในครอบครัว และแม้แต่จัดเลี้ยงในโอกาสต่างๆ ทำข้าวผัดให้อร่อย ก็ต้องทำตามสูตรข้าวผัดในเล่มนี้ อันนี้ก็บอกว่าอย่างนี้นะครับ ราคามีราคาบอกว่า 195 บาท ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทาง อย่างหนึ่งนะครับ ส่วนใครจะไปปรุงรสแต่งเติมเปลี่ยนสูตรอะไรยังไงก็คงทำได้ว่า ก็เห็นได้ว่าข้าวผัดนี้สามารถจะ ปรุงแต่งได้มากมายตามแต่จะ คิดสร้างสรรค์เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ออกจะยาวเลยทีเดียว นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ